สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ จังหวัดชุมพรครับ อันนี้เราเพิ่งมาถึง เมื่อตอนเช้าครับ เพิ่งถึงเมื่อตอนเช้าประมาณสักเก้าโมงครับ เต็นท์ยังไม่ได้กางเลย แต่ มาที่นี่ลมแรงครับ ลมแรงคลื่นแรงครับ น้ำก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเช้าเราแวะไปที่หาดบางเบิดครับ ไปดู อา <coughs> หารทะเล พวกปลาสดๆขึ้นมาจากเรือครับ ไปถามชาวประมง ชาวประมงบอกว่า ลมแรงครับ ก็เลยไม่ได้ออก ทะเล ก็เลยไม่ได้กิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปดูอีกทีครับ ทริปนี้เรามาอยู่หลายวันเลยครับ สองวันครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันก่อนปีใหม่ กลับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ เจ๊สวัสดีครับยัง อ่า เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันก่อนครับ ลมเย็นครับ ลมเย็น ลมพัดเย็นมากเลยครับ สบาย เดี๋ยวเรากางเต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย กางเต็นท์เสร็จเดี๋ยวเราพาไปดู ทะเล ไม่ใสอะครับ แต่ที่นี่ ถ้าไม่มีลมก็จะ น้ำทะเลก็จะใส หาดทรายสวยหน่อย ดูน้องโปรดเล่นอะไรเนี่ย สวัสดีครับคุณแม่ เที่ยวอะไรครับ หืม เล่นอะไรอ่ะ <coughs> ไปครับเดี๋ยวเราขอตัวกางเต็นท์ก่อน ใช่ป่ะเสีย เรากางเต็นท์ก่อนป่ะ น้ามัดอะไรอ่ะ ฮะ มัดอะไรครับ
ไม่ให้ของน้ำลง
หืม มันจะอยู่ไหมอ่ะ อยู่ป่ะล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนครับ อันนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูน้ำทะเลกัน ว่าทำไมมันถึงเล่นไม่ได้ ไปครับ ไปเดินนำไหมครับ
แหว แหว
อืมไปอย่าเหยียบสายไฟนะ เนี่ยครับ เรากางเต็นท์ หน้าทะเลเลยครับ เออ
เพราะว่าคลื่นมันแรง
คลื่นมันแรงใช่ป่ะครับ <coughs> คลื่นมันแรงมันก็เลยเล่นไม่ได้ใช่ป่ะครับ อืม ถ้าเกิดคลื่นมันแรง เล่นได้ป่ะ สบายเลยเนาะใช่ป่ะ หาดทรายสะอาดด้วยครับ
โอ้ พร้าว
เออมะพร้าวครับ
กะลามะพร้าว
อ่าไปลองลองเดินดูที่มีที่ไหนมีอะไรอย่างอื่นมั้ง
ไปสำรวจนอกสถานที่กัน
อ่าไปครับไปเดินครับ
ไปสำรวจนอกสถานที่เหรอ
ใช่ครับไปเดิน
อันนั้นเรือเหรอ
ไม่ใช่เรือครับเรือเขาออก ออกทะเลหาปลาไม่ได้ครับเห็นคลื่นป่ะครับ คลื่นมันแรงมากเลยเห็นป่ะ คลื่นสูงด้วยไงเขาก็เลยไม่ให้ออกทะเลถ้าออกทะเลไปก็เรือมันก็จะจมไงใช่ป่ะครับ ลมอาจจะแรงหน่อยไปเดินครับไป
พ่อครับ
ไปครับ
พ่อขึ้นสูงกว่านี้บอกว่าน่าจะเป็นสึนามิแล้วมั้ง
อ๋อคลื่นสูงกว่านี้ก็จะเป็นสึนามิแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
ตรงนู้นที่เราซื้อปลา
ซื้ออะไรนะ
ตรงนู้นที่เราซื้อปลา
ซื้อกาแฟไม่เหรอ
ไม่ใช่ตรงนู้น
อ๋อ อ๋ออ่ะไปครับไปเดิน ไปครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ
พ่อครับเราอยากไปดูแต่
อ่าไปดูครับไปไปเดินไปครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะร้านกาแฟใช่ป่ะ
มด
<coughs> โครงการโครงการ พัฒนาสวนมงเขาขึ้นชื่ออะไรนะกาแฟขี้อะไรนะ
พี่มด
ขี้ชะมด
พี่มด
อ๋อไปครับไป
ข้างในนั้นน่ะ มีอาหารสัตว์ด้วย
อาหารสัตว์เหรออาหารสัตว์อะไร
นี่ไง
อาหารอะไรอาหารนกเหรอ
ใช่
เอาไปดูก่อนไป ไปดูนู่นไปดูนกตรงนู้น
อยากรู้เรื่องอาหารสัตว์
อาหารสัตว์หรือเม็ดกาแฟ
เอ๊ะ
เม็ดกาแฟละมั้ง ไปครับ
ทำไมมันอ่ะอยาก
ไปตรงนี้เป็นร้านกาแฟครับฮะ
อยากไปล้างมือตรงนู้น
มีเหรอ
นี่
อ่างั้นไปล้างเลยดึงแขนเสื้อด้วยนะ
พ่อครับพ่อปวดไปล้างมือ
ปลารอนี่แหละ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ ของในโครงการครับ มีนกหงส์หยก
ไหนนกหงส์หยก
อันนี้กระต่าย
พ่อกระต่ายกระต่าย
นี่นี่นกหงส์หยกนี่ไงพวกนี้ไง นี่พวกนี้นกหงส์หยก อย่าไปเสียงดังครับ อย่าไปเสียงดัง อันนู้นอ่า อันนี้นกยูง
ให้ให้ให้ ไหม
นี่อันนี้นกนกยูงครับ
ไหม
นกยูงมีอยู่สองตัว
เออเออเออ
กินบ้างกระต่ายกินบ้าง
ผมชอบกระต่ายน่ารัก
หรอ ใส่กินด้วยนะ
กินไหม อ่าไหม
กินเปล่าอ่ะ
โอ้ย อาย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 
มีกินป่ะ
กินไหม
อ๋อมันกินกันด้วย กินเปล่าหรือมันดมอย่างเดียวครับ
โอ้ มันกินด้วย มันกิน มันเคี้ยว
อ๋อมันเคี้ยวด้วยเหรอ
เอายาวๆกว่านี้ กูอยากรูปมันอ่ะ
อ๋อมันไม่ได้ครับเขาไม่ให้รูปอะครับ
อ้าวอ้าวอันนี้น้ำอ่ะ
ให้มันกินไงน้ำเอาไว้ให้มันกิน
อุ้ย
กินป่ะมันกินอยู่นะเห็นป่ะ เคี้ยวอยู่นะหยบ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  แต่มันก็มีอาหารมันด้วยนะนู่นน่ะ
ไหน
อาหารมันที่เป็นเม็ดเม็ดนู่นน่ะตัวสีขาวมันกินอยู่อ่ะ นะเห็นป่ะเป็นท่อนๆน่ะ
มันกิน
ใช่มันกินอยู่
เอาน้องกินแล้ว
อืม
ไม่อยากให้ลูกหัวมันอ่ะ
ไม่ได้เลยรูปไม่ได้เอานิ้วหยอด แย่ไปตรงไหนมันไม่มีรูให้แย่ครับ ใช่ปะล่ะ
อ่า
ว่ามันไม่มีรูให้แย่เลยครับ ไปครับเดินสำรวจที่อื่นต่อปะ
ไม่เอาอยากเล่นกับ กระต่าย
หึ
เล่นกับกระต่าย
จะเล่นไงกระต่าย
ลูกหัวหมด
อ่าน้องโปรดลงมาแล้วครับ อันนี้น้ำทะเลลงมาหน่อยหนึ่ง เมื่อเช้าขึ้น ขึ้นสูงมาถึงขอบตรงเนี้ย ขอบเนี่ยครับ ขึ้นสูงมากเลยแล้วก็ขึ้นแรงกว่านี้เองครับ อันนี้วิว รอบๆครับ อันนี้เงียบสงบครับ คนไม่ค่อยมากางเต็นท์กัน ทะเลก็สวย แต่แถวนี้แหล่งท่องเที่ยวเยอะครับ
สาม
พวกรีสอร์ท
อยากรู้ อยากลงไปอีก
อ่าลงไปเด็กครับไป เดี๋ยวจะปวดขาไหมเนี่ย
ฮะ
จะปวดขาไหมเนี่ย
หนึ่ง พ่อพ่อบอกว่าน้องโปรดลงไปแล้ว
อ๋อน้องโปรดลงมาแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเราพา พาไปเดินดูที่อื่นต่อครับ อันนี้บรรยากาศชายหาดครับ อย่าล้มอย่าล้มไม่เอาไม่ล้มไม่ล้ม อย่าอย่ามาตลก ไม่ล้มไม่ล้ม
อันนี้รอยอะไร
ไปดูดิรอยเห็นหอยเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
เรียบร้อย อันนี้กิน
น้ำเนี่ย
ไม่ใช่ ทำเป็นศูนย์สี่ตัว ศูนย์สี่ตัวแปดหมื่นเหรอ
พัน
พันแปดพันเหรอ
อ่า
นั่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้นั่งยองๆไม่ต้องนั่งหรอกนั่งยองๆ
นั่งยองๆมันเมื่อย
งั้นก็ไม่ต้องนั่ง
จะนั่ง
ยืนเอา เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเสื้อผ้าเลอะ เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนชุดไง
ใส่ชุดนี้นอนเหรอ
ไม่ชุดนี้เล่นน้ำทะเลไม่ได้ เดี๋ยวทรายมันติดไง
ครับอันนี้กี่หมื่น หนึ่งหมื่นเหรอ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน ค่ะ คือ
อืม
เฮ้ย
หอยแมงภู่ที่มันเกาะ ที่มันเกาะตาม พวกท่อนไม้พวกหินเนี่ย หอยแมงภู่ โอ้ แต่มาฝั่งนี้ไม่เอาไม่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  สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้เราทำกับข้าวมืดเลยกี่ทุ่มแล้วล่ะน่าจะทุ่มกว่าแล้วครับ วันนี้มี แขนงหมูทอดครับ เนื้อทอด หมูเคลือบคั่วพริกเกลือครับ
หมู
ยำถั่วลิสงครับ แล้วก็ไปครับ อันนู้นต้มยำครับ ต้มยำครับ อ่า ส่วนน้องโปรด โปรดอยู่ในเต็นท์แล้วครับกินข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าเราพบกันครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเก็บของกลับกันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปแวะบ้านปู่ครับ ไปกินเลี้ยง ปีใหม่ วันที่หนึ่งครับ โอเคครับงั้นขอตัวกินข้าวก่อนครับ โอ้โหข้าวจะหมดจานอยู่แล้วไม่รอเลยครับ ถ้าจะหิวครับ ไม่รู้หิวหรืออร่อย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ พรุ่งนี้เช้าไม่แน่ใจว่าจะเล่นน้ำทะเลหรือเปล่าโน่นโน่นเธอโน่น โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบาย เอาสวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีครับตาครับ
เออ เราจะไปนี่นี่เมื่อคืนเราเจอ
เฮ้ ด้วง
แมงป่อง
แมงป่อง
แมงป่องตัวใหญ่ๆที่มันมีกล้ามครับ
นี่ครับ นี่ครับ
นี่
อย่าเปิด
เดี๋ยวเราไปปล่อยไม่รู้เห็นเปล่า
เดี๋ยวมันบิน
เนี่ยครับ แมงป่องที่มีกล้ามเนี่ย
มันเป็นก้ามมันมัด
ใช่ใช่นั่นแหละกล้ามมันใหญ่มากเลยไปครับเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำทะเลกันใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็เอาอุ้ย
อุ้ย
แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ไปปล่อยด้วยใช่ป่ะ
ใช่
อ่า
ด้วงมันจะเป็นลักษณะ
แมงป่อง
แมงป่องมันจะเป็นลักษณะแบนๆแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
แล้วก็ตรงนี้อ่ะตรงนี้มันจะเป็นยาวๆโค้งๆ
เออมันเป็นกล้ามมันอะใช่ป่ะเหมือนกล้ามปูเคยเห็นกล้ามปูป่ะนั่นแหละเหมือนกันเลย ไปยัง
เมื่อวานเราเจอจากตรงไหน
นี่อะไรมันมันอยู่ตรงเนี่ยถังแก๊สเราเนี่ย
บ๊ายบายไปกัน
ไป
เดี๋ยววะไปเดี๋ยววะไปเจอกันที่ทะเลเลย
แล้วแม่ทำอะไร อ่าโอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่ครับแมงป่องครับ ที่เมื่อวานเราเจอ
แมงป่อง แมงป่องสีเขียว
อ๋อสีดำ
สีเขียว
สีดำ
สีเขียว
เขียวมากเลย
เขียว
สีดำ
เขียว เขียวดำเขียวดำ
ฮะ
เขียวดำ
ดูดิเนี่ยเนี่ยตัวมันใหญ่ป่ะ
ไม่ใหญ่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยที่มันเอาไปทอดขายกินกันน่ะ
โอ้ยหล่นอีกแล้วอ่ะรำคาญจริงๆเลย ไปเลยไม่อยากไปเล่นทะเลแล้วปล่อยมัน
อะไรนะ
ปล่อยมันเร็ว
อ๋อปล่อยอะไร
ปล่อยพวก
นี่แมงป่องครับที่เราเจอ
ปล่อยแมงป่อง
เมื่อวานอ้าว
เร็วปล่อย
ฮะ
ปล่อย
ปล่อยเหรอเอาคว่ำมันลงเนี่ย เอาของที่มือวางก่อนครับ อ่าแล้วก็คว่ำถาดลงกล่องลงคว่ำลง
มันจะมาทางนี้ไหม
ไม่หรอกคว่ำลงเลย อ่าเห็นไหมไปแล้วปล่อยปล่อยออกมา นี่ครับแมงป่อง
อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ไปเดี๋ยวมันก็ไป มันยังงงอยู่ว่า
งงอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันอ่ะ ไม่ตาย
ตายแล้วอ่ะ
ไม่ตาย เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะมันยังไม่ตายเห็นป่ะเนี่ยหางมันมีพิษครับ <coughs> เนี่ย เห็นป่ะ
พ่อครับ และตรงก้ามันมีชิ้นไหมอ่ะ
ก้ามมันไม่มีพิษอะครับมันจะทิ่มเจ็บ
ชิ้นเจ็ดตรงนี้
มันจะมันจะหนีบมันอะมันจะหนีบเรา
เฮ้ย
ไปครับไปเล่นน้ำทะเลกันดีกว่าไปเล่นทรายดีกว่าปล่อยมันให้มันกลับ สู่ธรรมชาติมัน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
รูปูเปล่า
ยักษ์เหรอ
ใส่ไปใส่ไป
พ่อทำไมจะลงมาเนี่ย พ่อครับนั่งลง ทำไมครับดีหนึ่งสอง
อันนี้บรรยากาศทะเลยามเช้าครับ ที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพรครับ คลื่นก็ ยังแรงอยู่เหมือนเดิมครับ แต่น้อยกว่าเมื่อวานที่เรามาครับ โอ้อะไรอ่ะภูเขาเหรอ เดี๋ยวน้องโปรดเล่นทรายไปก่อนครับ
นี่
อ่าสวัสดีครับ นี่เราก็ เก็บของแล้วเก็บของกลับ บ้านกันแล้วใช่ไหมครับ ตกลงวันนี้ไอ้ทริปนี้เรามาที่ไหนกันครับ
องค์การ
โครงการอะไรครับ
องค์การ
โครงการอะไร
องค์การ
โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ครับ จังหวัด อำเภอปะทิวครับ จังหวัดชุมพรครับ
จังหวัดประจวบ
จังหวัดชุมพร
จังหวัดประจวบ
ที่นี่ก็ พื้นที่กลางเต็นท์ก็จะเงียบสงบดีครับ ติดริมทะเลเลย นะแล้วข้อสำคัญก็คือมีอาหารทะเลขายสดๆครับจากเรือ ที่หาดบางเบิดครับ อยู่ห่างออกไปประมาณสัก สามกิโลครับ จากที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ ใช่ปะครับ
ไม่ใช่
<laughs> เอาโอเคครับฝากกดติดตามช่อง
น้องปอปอปอจะไม่ไม่พอที่ไม่มาของพวกเรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมครอบครัวของเรานะคร
ขอบัคุณที่เราชมของกูขอลาจากกัน
บ <laughs> แล้วเจอ
สวัสดี
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีวันนี้มาพบกันเจอและฉันพบกันสวัสดี
อ่าบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยฝากกดติดตามน้องโปรดพาเพลินจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา น้องโปรดพาเพลิน